สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราก็อยู่เกม V Rising กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะไปสู้กับบอสตัวนี้เลยทุกคน ล่างสุดเลยนี่เลยนะครับผมโซลารัสนั่นเองนะครับผมผมก็ลองไปสู้ดูบ้างแล้วนะครับค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับบอสตัวเนี้ย ก็มาลองดูกันครับผมตอนนี้ผมก็ buff ของมาแล้วนะ มียากันพลัง holy นะแล้วก็ buff จากบอสอีกสองตัวนะครับผมมี buff พลัง spell แล้วก็ movement speed มาบ้างนะครับตรงนี้ก็มาลองเล่นดูเนาะว่าจะผ่านไหมนะแต่ผมคิดว่าน่าจะติดยาวแน่นอนในตัวนี้ <laughs> มีตาตรงนี้ด้วยโอ้โหโคตรโหดอะโอเคไปงั้นลุยเลย นี่เปิดก่อนได้เปรียบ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  ปึ๊บ แดดเข้าไปครับผม แดดผมจะเอาเป็นน้ำแข็งไปนะครับอุ้ยโดน อุ้ย มันจะแยกร่างนั่นไง โหดมากตัวนี้ทุกคน โอเค ชึบ หนึ่งสอง ปึ๊บต้องหลบดีๆนะครับตรงเนี้ย มาอีกแล้ว หลบเข้าไป หนึ่งสอง สามสี่ โอเค ได้อยู่ หนึ่งสอง ชึบ แดดแล้วมันจะไม่โดนนะ น่าจะประมาณนั้นนะ โอเคอันนี้ เข้าไปแล้วครับคุมวงใน ปับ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  หนึ่งสองหลบครับผม สวย ไม่โดนฉันอยู่นี่เพื่อน คือมันจะมี skill หลายอย่างนะครับแต่ก็มันจะวนๆนะตอนแรกๆนะต้องบอกว่าตอนแรกๆด้วยนะ นี่นี่มันเอามาแล้วมันเอาตัวนี้มาแล้ว <laughs> งานงอกกันทุกคนถ้ามันเอาตัวนี้มา คือสู้ยากพอสมควรนะครับเพราะเราต้องระวังสองตัวเลยนะ เนี่ยต้องระวัง ตอนแรกจะสู้ยากมากอะ่ะ ผมก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะครับอุ้ยแหลกด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยไม่มีสมาธิเลย โอ้ตัวนั้นก็ยิงอีก เอาเรื่องมันเอาเรื่อง ดูดเลือดมาครับผม โอ้โห ต้องจะเล่นแป๊บนึงนะ โอเค อือหืออือหือ ขอไปหาหน่อยลูกพี่โอเค ขอหนีก่อน หนึ่งสองปึ๊บฟาร์มเข้ามา เฮ้ยตัวนั้นมันทำอะไรวะนะ <laughs> ผมไม่เคยมาถึงตรงนี้นะครับก็เลยงงๆนิดนึงนะ โอ้ย โหดมากอ่ะ ตัวนั้นก็เข้ามาบวกอีก อ่ะ เอาไงดีกับชีวิต <laughs> โอ้โห โหดมากทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอไป สู้มันก่อนแล้วกันนะ <sighs> ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกนานแค่ไหนนะครับกว่าจะชนะมันนะ ก็จะลองพยายามดูแล้วกันนะครับผม หรือยังไงตัดไปตอนที่สู้กับมันตอนแบบสูสีสูสีเลยแล้วกันนะครับผมโอเคทางไงก็ตัดไปเลยครับ ไปทุกคน ลุยอันนี้บัฟมาอย่างเต็มที่นะ มาดูกันนะครับว่าจะชนะไหมนะครับอาจจะเงียบนิดนึงนะครับพอตั้งสมาธิในการเล่นนะโอเคไปลุย
Vampire. Whatever you are, you must be slain. The light! Your end is nigh! Your end is nigh. Your end is nigh. This is Luminance! Your end is nigh. Your end is nigh! Prepare to taste true power! Your end is nigh!
โอ้เชี่ย ว้าวเฉย
This is Luminance! Your end is nigh. Your end is nigh.
Your end is nigh! This is Luminance! Your end is nigh! This is my purpose!
เฮ้ยแปลงร่าง เฮ้ยทุกคนมันแปลงร่าง แปลงร่างด้วยอ่ะ อู้หูหูหู เอาวะทุกคนไม่เคยมาถึงขนาดนี้ ผมไม่เคยมาไกลถึงขนาดนี้ เอาเว้ยเอาเว้ย อุ้ยมันสู้กันมันสู้กันอุ้ย เชื่อแล้วเชื่อแล้ว หืม มันสู้กันเองอ่ะ อุ้ย อุ้ยล้น ทำไมมันไม่ตายวะมันฮิวนะเมื่อกี้ โอ้โห ไหลแฉกไหลแฉกเหลือเกิน จะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ไปทุกคนปัน ปันใส่มันปันใส่มันตบตบเข้าไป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 มันจะตายแล้ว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 เฮ้ยตายแล้วโอ้โหเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยชนะได้ไงวะเฮ้ยอ่านไว้เปล่าวะเนี่ยเฮ้ยอ่านไว้อยู่
Supposed to be dead.
เฮ้ยชนะแล้ว เฮ้ยบาปโอ้ยชนะได้ไงวะเนี่ยเพเสร็จพอดี เฮ้ย โอ้ย พุ่งตรงนะอันนี้แบบไม่ได้ไม่ได้แบบจะขิงนะแต่ไอเนี่ยอ่อนกว่าเบฮิมอสอีกอะ เฮ้ยตบมือชอบใจ ไม่ใช่หรอกทุกคนผมว่าน่าจะได้ buff ของตัวนี้มาด้วยนะ แล้วก็อันนี้ buff พลังศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมแล้วก็ Wish Potion นะครับ แล้วก็ buff speed ด้วยนะครับ แล้วก็มีเลือดของสายเวทนะ อยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill ที่ผมใช้นะครับ <laughs> ก็ จะเป็น skill ยิงลูกบอลไฟเนาะลูกบอลเลือดอะ ยิงไป อ่าสามลูกเนาะมันจะมีอยู่สาม stack stack หนึ่งจะมีสามลูกโอเค แล้วก็จะมีลูกบอล Chaos นะครับสองอันอันนี้แรงมาก แล้วก็ ulti จะเป็น อ่า Mirror Strike นะครับ ก็คือฟันรัวๆในพื้นที่ที่กำหนดประมาณนั้นนะครับผม โอ้โหทุกคนเมื่อกี้คือเหวอมาก คือผมไม่เคยมาไกลขนาดนั้นนะ ก็คือเห็นไอ้อะไรวะ Angel เมื่อกี้ เออมันมันแปลงร่างเป็นแบบเป็นค้างคาวว่าปีกเป็นค้างคาวอะแล้วคือโอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างงี้ <laughs> โอเค เรามาดู skill ที่เราได้จากตัวนี้มาโอ้โห skill Summon Fallen Angel เหรอ เฮ้ย Summon ที่ตัวเมื่อกี้ได้เหรอ ต้องเป็น skill สีเขียวใช่ปะนี่ไง เฮ้ย โอ้ โอ้โห ข้าขอคุยกับท่านหน่อยได้ไหม ท่านมีนามว่าอะไรหรือ โหเท่มากอะ เฮ้ย โคตรจะเท่เดินตามได้ปะอ้าวเฮ้ยแตก อยู่ได้กี่วิปะเนี่ย อยู่ได้ อืมสิบห้าวิ โอเค โหยโคตรเท่อะ เท่มาก นี่เคลมได้แล้วนะครับผม quest เสร็จสิ้นภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ โอเค <laughs> แล้วก็อย่างเคยครับผมได้ Soul Shard of Solaris มาด้วยนะครับผมหูชนะได้ไงวะเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวยังไงไปเจอกันอีกทีที่บ้านเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเจอกันครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านที่เรียบร้อยนะครับผม มีต้นไม้มาเกิดตรงนี้ด้วย <laughs> ขออนุญาตฆ่าแป๊บได้เมล็ดมั่งไหมเนี่ย ไม่มีเลย มีแต่ดอก ตรงนี้ผมก็ spawn ไอ้พวกพ่อมดมานะครับ มาฟาร์มเนาะ เดี๋ยวมาลองฟาร์มกันสักนิดนึงไหม แป๊บนึงนะ ลองฟาร์มกันดูนะครับผม ต้องเป็น skill หมู่นะถึงจะดีนะครับผม อันนี้ด้วยนี่ แล้วก็หุยอยากลองอันเนี้ยแต่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาลองนะ ผมกลัวผมเข้าไปแล้วมันจะตายนะครับ แล้วก็ไอ้นี่มันจะหายหรือเปล่าไม่รู้นะ กลัวกลัวกลัว ขอมาวางก่อนแล้วกันนะครับผม ชึบวางได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย หูที่เต็มที่เต็มอีกแล้ว ไปวางไว้ข้างในแล้วกัน ข้างในน่าจะวางได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม ชึบ นี่ โอ้โห แห่งแสงจริงๆกับพลังแห่งแสง พลัง holy ขอดู buff หน่อยครับผม buff ตัวนี้นะครับ ป้องกันแสงแดดนะครับ จากพระอาทิตย์เนาะแล้วก็ primary melee attack speed บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็บวกพลังโจมตีกายภาพนะครับอีก สิบ แต้มนะครับผม ก็เป็น buff buff กันแดดนั่นแหละ แล้วก็ เพิ่มการโจมตีอย่างนี้นะครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีกายภาพอีก สิบ แต้มนะครับผมก็ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม buff เนี่ยเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วเนาะก็มีทั้งหมด สาม buff ในตอนนี้เนาะบอส สุดท้ายของเราก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนสำหรับ ความรู้สึกที่ผมเล่นเจ้าบอสตัวนี้นะครับโซลารัสเนี่ยเนาะก็โอ้โหมันกินลิ้นพัน <laughs> โอ้ยหมวกจมูกชนไหมโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคก็รู้สึกว่าตัวนี้นะครับก็เป็นบอสอีกหนึ่งตัวที่สนุกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลองเปรียบเทียบกันดูนะครับในสามตัวนี้นะสำหรับผมนะครับก็ความยากเนี่ยตัวนี้ยากสุดนะเบเฮมอสเนี่ยยากสุดเลยเพราะติดประมาณ สามสี่ วันเลยนะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นโซลารัสนะครับตัวนี้ติดอยู่ประมาณครึ่งวันนะครับผมก็ผ่านแล้วนะแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้ง่ายสุดนะครับรู้สึกว่าสู้แค่สองครั้งเองมั้งแล้วก็ผ่านเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ความยากของบอสแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนเนี่ยเขาอาจจะเล่นบอสตัวนี้ยากสุดก็ได้แล้วก็บอสเบฮิมอสเนี่ยก็อาจจะง่ายสุดๆเลยก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ความยากของคนเราก็ไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไป ตบไอ้นี่สักหน่อยไหมทุกคน ตบไอ้พวก monster ที่ผม summon มานะครับโดยใช้ ulti ตัวนี้ไง summon Fallen Angel นั่นเองนะครับผมลองดูลองดูเปิดประตูก่อนชืบแล้วก็วางเลยนี่แล้วก็ปิดกำแพง <laughs> ดูดิเขาจะตีประมาณไหนนะครับโอ้โหไอ้พวกนี้ summon มาทีโคตรแหลกอะ อุ้ยสู้ได้ไหมเนี่ย เอื้อหมดพลัง <laughs> โอ้โหแล้วดูมัน summon มาทุกคน summon ออกมาเลยเห็นไหมโคตรโหดโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันดูนะทุกคน เปิดประตู skill แล้วก็ skill อุ้ยแหลกมากปั่นอีกทีปับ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 ขออภัยในความแหลก มันเยอะจริงทุกคนมันเยอะจริง ดูดูมันดูมันอย่างเยอะอย่างเยอะ ปั่นไปครับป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 ับตัวนี้อีกหนึ่งตัวโอเค เออจะหนีไปไหนเพื่อน จะหนีไปไหนเพื่อนเรียบร้อยครับผม เออตัวเนี้ยผมเคยคุยกับน้องใน Discord นะ <laughs> ว่า มันไม่ได้ drop หินสีทองนะที่จริงมัน drop นะครับผมอันนี้ต้องเออถ้าเกิดน้องเขาดูอยู่นะอันนี้พี่ขอโทษด้วยนะครับผมที่พี่พูดผิดไปนะเออถ้าเกิดว่าดูอยู่นะโอเคเจ้าตัวนี้มัน drop หินสีทองนะทุกคนคือไอ้อันเนี้ยเนาะมันจะค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ เออตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ drop นะครับแต่ลองไปอ่านมาอ้าว drop เฉยเลยผมนึกว่า drop แต่บัญชีนะครับเออบัญชีก็ drop อ่าอ่า Spectral Dust แล้วก็ หินสีทองแล้วก็เก็บดัดด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้เนาะก็ค่อนข้างที่จะสนุกมาก แล้วก็ตกใจในตัวเองมากๆเลยว่าชนะบอสตัวนี้ได้ยังไงนะ เออ คือแบบมันเป็นบอสตัวสุดท้ายไงแล้วเราก็คิดว่ามันต้องแบบโหดแน่ๆ น่ากลัวแน่ๆนะครับผม ซึ่งมันก็โหดแล้วก็น่ากลัวจริงๆ แต่ว่าผ่านมาได้ด้วยดีนะครับผม อาจจะไปฝึกวิชากับเจ้าเบเฮมอสมาเยอะเกินนะ เออ <laughs> บอสตัวนี้ก็เลยสู้ได้สนุกมากขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคก็ทนก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับบอสตัวสุดท้ายในวันนี้ก็เคลียร์ไปที่เรียบร้อยนะครับผม ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมตั้งแต่คลิป part ที่หนึ่งจนถึง part นี้เลยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับ เฮ้ย วันนี้ลิ้นได้พันด้วยเป็นไง สวัสดีครับผม <laughs>